เมื่อกี้นะคะ เราไปวิ่งแบบวิ่งเครื่องวิ่งแบบนี้มานะเราจะบอกว่าตอนเนี้ยคือเหงื่อมันเต็มมากมากแล้วก็แบบเหนื่อยมากนะ แต่ว่าแป้งนะคะ
สวัสดีค่ะวันนี้กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะเราจะมาแกะเล่นแกะลองของใหม่อีกแล้วนะคะซึ่งของที่จะมาแกะในวันนี้นะคะเรียกว่าดังมากนะในกระแสบนโลกออนไลน์นะคะเป็นแป้งนะนั่นก็คือนี่เลยแป้งของน้องฉัตรนั่นเองนะคะซึ่งจะบอกว่าแป้งตัวนี้ดังมากแล้วก็หลายคนพูดถึงมากซึ่งแอมนะคะจะมาลองเบอร์ 33 ให้เพื่อนดูนะเป็นการแกะใช้ครั้งแรกซึ่งวันนี้นะคะแอมจะไปจิมด้วยนะเพราะฉะนั้นเราจะทาแป้งตัวนี้แหละไปจิมว่าจะรอดหรือไม่รอดนะเพราะว่าหลายคนบอกว่าแป้งตัวนี้เขาติดทนนะคะแต่ว่าเราก็ไม่รู้เหมือนกันนะเพราะว่ายังไม่ได้ลองนะคะซึ่งลักษณะที่มานะคะเขาจะเป็นแบบนี้นะเป็นกล่องแบบนี้นะคะแล้วก็จะมีตลับแป้งอยู่ด้านในจริงๆเขาจะมีทั้งหมด3เบอร์นะคะเบอร์ที่แอมมาลองเนี่ยจะเป็นเบอร์ R33 นะเป็นเบอร์เข้มสุดของเขานะคะก็จะขอทาให้ดูฝั่งหนึ่งก่อนแล้วกันเนาะเปิดมานะคะก็จะเป็นกระจกนะแล้วก็ตัวแป้งนะคะเป็นสีประมาณนี้นะซึ่งแอมคิดว่าสีเขาทำมาแบบค่อนข้างที่จะเข้มดีนะคะซูมให้เพื่อนๆดูนิดนึงเนาะจะทานะซึ่งวันนี้แอมไม่ได้แบบว่าทาคอนซีลเลอร์หรือว่าทารองพื้นหรืออะไรเลยนะคือแบบหน้าสดๆจริงๆนะ เพราะว่าเดี๋ยวเราจะไปแบบว่าไปจิมกันนะคะซึ่งจะบอกว่าเนื้อแป้งอะไม่ได้หนามากนะคะแอมเห็นก่อนหน้านี้อาชีเอามาพูดถึงบ่อยนะแป้งตัวนี้นะคะว่าแบบอาชีใช้แล้วชอบนะตอนที่แอมไปญี่ปุ่นนะคะแอมแอบใช้แบบว่าแอบจิกอาชีใช้เหมือนกันนะแต่ว่าไม่ได้ใช้แบบเต็มๆนะคะก็คือใช้แบบซับระหว่างวันนะแต่ว่าใช้แค่ครั้งเดียวก็เลยไม่รู้ว่ามันดีหรือไม่ดีหรืออะไรยังไงนะแต่ว่าวันนี้แหละจะมาลองกันนะคะแล้วก็ทาไปจิมด้วยนะเพราะว่าจะมีเทรนเนอร์ด้วยนะเพราะฉะนั้นจัดหนักนิดนึงนะคะเราจะมาดูกันว่าเป็นยังไงเนาะอะสำหรับด้านนี้นะคะคือด้านที่ทาแล้วนะแล้วก็ด้านนี้ยังเป็นด้านที่ไม่ทานะเขาปกปิดได้ค่อนข้างดีนะคะเนื้อแป้งไม่หนาบ้างนะสบายผิวดีนะคะแล้วก็แบบสีไม่ได้ขาวมากจนเกินไปนะอันนี้เป็นสีเข้มสุดของเขานะคะก็ถือว่าใช้กับผิวแอมแบบโอเคนะแต่ว่าเห็นว่าเขาจะออกสีใหม่มานะคะน่าจะเป็นสีเข้มกว่านี้แต่ว่าเดี๋ยวรอสีใหม่มาแล้วเราค่อยมาดูกันเนาะว่าจะเป็นยังไงนะคะส่วนใหญ่ที่คนเอามารีวิวกันอะไม่มีสปอนเซอร์นะอันนี้คือพูดตรงๆเลยเพราะว่าคนหลายคนนะมักจะอยากลองแป้งของน้องฉัตรว่าเขาเป็นช่างแต่งหน้าชื่อดังแล้วเขาแต่งแบบดารามาหลายคนเขาเรียกว่ามีประสบการณ์การแต่งหน้ามาเป็น10 ปีเพราะฉะนั้นถ้าเขาจะทำผลิตภัณฑ์อะไรออกมาน่าจะทำออกมาแบบให้มันเหมาะกับทุกผิวเพราะฉะนั้นอยากมาลองนะคะว่าจะเป็นยังไงเนาะว่าจะดีจริงหรือเปล่านะคะเดี๋ยวขอไปแต่งหน้าแป๊บหนึ่งนะคะแล้วก็เดี๋ยวเรากลับมาคุยกันค่ะ โอเคค่ะแต่งหน้าเสร็จแล้วเรียบร้อยนะคะก็ต้องได้ลุคประมาณนี้นะซึ่งเป็นลุคแบบอารมณ์แบบไปจิมอะไปฟิตเนสคือไม่ได้แต่งอะไรมากนะคะเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราไปดูกันนะคะว่าระหว่างที่เราอยู่ในฟิตเนสเหงื่อออกเยอะๆเนี่ยแป้ง RAN เขาจะเอาอยู่ไม่อยู่ยังไงเดี๋ยวไปดูกันเลยค่ะไปเลย
โอเคค่ะทุกคนตอนนี้นะคะ เราก็มาอยู่ที่ห้างกันแล้วนะแล้วก็เดี๋ยวเราจะขึ้นไปข้างบนนะคะ ไปฟิตเนสเฟิร์สกันนะ ไปดูกันว่าวันนี้แป้ง RAN จะเอารอดหรือไม่รอดนะจ๊ะ โอเคทุกคนเมื่อกี้นะคะ เราไปวิ่งแบบวิ่งเครื่องวิ่งแบบนี้มานะเราจะบอกว่าตอนเนี้ยคือเหงื่อมันเต็มมากมากแล้วก็แบบเหนื่อยมากนะ แต่ว่าแป้งนะคะ ยังไม่หลุดนะ หน้าผากก็ยังไม่หลุดนะคะ เดี๋ยว รอเอากระดาษซับมันแต่ว่าวันนี้เราจะไม่เติมแป้งกันนะ เดี๋ยวมาดูว่า แป้งรัน แป้งวิ่งของเราจะรอดไม่รอดอะไรยังไงนะคะ
โอเคทุกคนตอนนี้นะคะ เราออกมาจากฟิตเนสกันแล้วนะ แล้วก็ตอนนี้นะคะ มาสั่งข้าวกินนะ เพราะว่าหิวมากๆเลยนะคะ จะบอกว่าจริงๆอะตอนแรกแอมพกอันนี้มาด้วย แป้งรันนะ เพราะแอมคิดว่าถ้าไปฟิตเนสอะไม่น่าจะรอดหรือว่าอาจจะต้องเติมอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าสรุปว่าแอมไม่ได้เติมอะไรเลยนะคะ จะให้ดูสภาพหน้าใกล้ๆนะว่าแบบเฮ้ยคือหน้าดีมากเว้ยเพื่อนๆ แต่แบบจะมีตรงเนี้ยหลุดลอกออกไปบ้างนะคะ เพราะว่าเหงื่อมันออกเยอะมากจริงๆนะตอนเข้าฟิตเนสนะคะ แต่ว่าโดยรวมแล้วแอมรู้สึกว่าชอบนะ เพราะว่าหน้าเนี่ยไม่เป็นคราบเลยนะคะ แม้กระทั่งเหงื่อออกแบบเยอะมากนะ ไม่เป็นคราบใดๆทั้งสิ้นนะคะ แล้วก็หน้าบริเวณไม่โดนเหงื่อเยอะเนี่ย คือหน้ายังเนียนอยู่ดีมากๆนะคะ เพราะฉะนั้นเฮ้ยแอบงง ตอนนี้ก็เลยแบบเชื่อแล้วว่าทำไมแบบเน็ตไอดอลหรือแบบอาชีหรือแบบหลายๆคนนะพูดถึงว่ามันดี ซึ่งมันดีจริงๆ แต่แอมแนะนำนะคะว่าหน้ามันมากๆหรืออะไรเงี้ยแนะนำว่าให้ลงรองพื้นไปก่อนแล้วก็ให้ใช้แป้งเนี่ยทับลงไปนะแต่ว่าถ้าคนที่หน้าแห้งเนี่ยสามารถใช้แป้งทับได้เลยค่ะแต่แอมคิดว่าแป้งตัวนี้น่าจะอยู่กับแอมอีกนานนะไปจิมเนี่ยต้องทาตัวนี้แน่นอนเพราะแบบทาแล้วมันรอดไงเพื่อนๆแบบมันไม่เป็นคราบไม่เป็นอะไรเลยอะถ้าปกติเหงื่อออกมันเป็นคราบแล้วมันจะน่าเกลียดใช่ป่ะแต่เนี้ยไม่เป็นเลยเฮ้ยดีงามก็ วันนี้ก็มาทำคลิปเพียงเท่านี้นะคะ ก็หวังว่าจะถูกใจเพื่อนๆหลายๆคนเนาะแล้วก็ถ้าคลิปนี้พี่ฉัตรดูอยู่นะคะ ก็แบบฝากสวัสดีด้วยนะคะ หนูก็ติดตามผลงานพี่อยู่นะคะ ชอบมากๆเลยอะตอนนี้แอมมี Facebook Fanpage แล้วนะคะ แล้วก็มี IG เนาะก็อย่าลืมติดตามกันนะคะ ตามช่องทางนี้เลยนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้านะคะ บ๊ายบาย